วันนี้เรามาทำเมนูหอยทอดกันนะคะมาดูส่วนผสมกันเลยมีอะไรบ้างแป้งสาลีเอกประสงค์ค่ะแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวแป้งเท้าใหญ่ม่อมเกลือพริกไทยคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ําปูนน้ำปูนใสที่เราเตรียมไว้แช่เย็นไว้นะคะหรือถ้าหากใครไม่มีน้ำปูนใสใช้โซดาที่ผสมเครื่องดื่มก็ได้นะคะเย็นจัดจัดคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันแล้วพักแป้งทิ้งไว้สักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทําในส่วนของน้ำจิ้มกันระหว่างพักแป้งนะคะเราสามารถนำแป้งไปใส่ตู้เย็นไว้ด้วยก็จะดีมากๆเลยอย่างน้อย30นาทีต่อไปนะคะเราจะมาเริ่มในส่วนของน้ำจิ้มหอยทอดกันนะคะดูในส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างพริกชี้ฟ้า สีแดงพริกกินดาแดงเพิ่มความเผ็ดนะคะอันนี้จะให้สีแล้วก็ซอสพริกกระเทียมดองสองหัวแล้วก็น้ำกระเทียมดองแล้วก็เกลือป่นนะคะเราใช้เกลือแกงนะคะใช้ดอกเกลือหรือเกลือแกงเนี่ยจะเค็มน้อยหน่อยใครใช้เกลืออื่นก็เพิ่มรสได้ตามนั้นตามชอบเลยนะคะน้ำส้มสายชูน้ำตาลทรายแบบไม่ฟอก แล้วก็น้ำเปล่านะคะในส่วนน้ำอีกส่วนนี้คือน้ำกับแป้งมันสับปะหลังคนให้ละลายเพื่อให้ในซอสของเราเนี่ยมีความข้นขึ้นอีกนิดนึงนะคะเหนียวหนืดขึ้นต่อไปเรามาเริ่มกันเลยนะคะโดยการนำพริกชี้ฟ้าพริกกินดาแดงกระเทียมดองมาปั่นให้ละเอียดเลยนะคะใส่พริกกินดาแดงพริกชี้ฟ้ากระเทียมดองน้ากระเทียมดองน้ำ,นำแล้วก็น้ำส้มสายชู ลงไปปั่นให้ละเอียดเลยนะคะแป้งมันสับปะหลังกับน้ำนะคะก็ใส่คนเข้ากันเลยแป้งมันสับปะหลังพอโดนน้ำมันก็จะละลายง่ายมันไม่เหมือนแป้งข้าวเจ้าหรือแป้งสาลีนะคะโดนน้ำมันก็จะละลายไปเลยเราไปเคี่ยวกันเลยค่ะ น้ำพริกที่ปั่นนะคะใส่ลงไปตั้งใส่น้ำตาลทรายเคี่ยวให้เดือดนะคะเพื่อให้กลิ่นน้ำส้มสายชูแล้วก็กลิ่นชุนของพริกหายไปสักระยะหนึ่งแค่พอมันเดือดก็ใช้ได้พอซอสของเราเดือดแล้วนะคะเราก็จะใส่ แป้งมันสับปะหลังที่เราละลายน้ำไว้แล้วเราก็จะใส่ในส่วนของอซอสพริกถ้าเราอยากได้สีสวยๆเราจะใส่ซอสพริกอันดับสุดท้ายนะคะใครชอบรสเค็มก็เพิ่มได้เปรี้ยวเพิ่มได้นะคะพอซอสเราเดือดสักพักหนึ่งนะคะเราก็จะใส่แป้งมันสับปะหลังที่ละลายน้ำไว้ คนจนแป้งสุกนะคะจะมีลักษณะใสพอแป้งแป้งมันของเราสุกนะคะแป้งมันก็จะใสขึ้นนะคะมีความข้นหนืดมากขึน้นนี้เราก็ชิมรสตามที่เราพอใจเลยะคะ่ะแล้วก็ใส่ซอสพริกของเราเป็นอันดับสุดท้ายนะคะสีจะได้สวยเหมือนเดิมแป้งให้สุกนะคะมันจะได้ใสบางคนเคี่ยวแป้งไม่สุกมันจะขุน่นใส่ซอสพริกลงไป เผ็ดมากเผ็ดน้อยอยู่ที่ท่านชอบเลยนะคะคนให้เข้ากันคนหนืดตามที่เราต้องการแล้วก็พร้อมตั้งคระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปนะคะแล้วก็แป้งที่เราเตรียมไว้ใส่เข้าไป ไฟเบาๆนะคะไฟแรงเกินมันสีเข้มแล้วมันไม่ทันกรอบ ค่อยๆเกลี่ยแป้งไปเรื่อยๆให้มันโดนความร้อนให้ทั่วนะคะการพักแป้งไว้ถ้าพักนานๆเนี่ยจะทำให้แป้งกรอบมากยิ่งขึ้นแช่เย็นไว้เลยนะคะค่อยๆหยอดน้งมันลงไปเล็กน้อย ทอดแป้งให้มันกรอบพอแป้งของเรากรอบได้ที่แล้วเราก็จะใส่ไข่ใส่ถั่วงอกใส่ต้นหอมซอยลงไปนะคะอาจจะปรุงรสด้วยซีอิว๊วน้ำมันหอยแล้วแต่ใครจะใส่อะไรนะคะ เย็นนิดหน่อยนะคะเรียบร้อยพร้อมเปิด